บางคนบอกว่าเอ๊ะพลอยชมพูมาทำไมไม่ร้องเพลง เพราะว่าวันนี้นะครับน้องเนี่ยตั้งใจที่จะมาประมูลครับในเรื่องของเสื้อผ้าเนาะและที่สำคัญเห็นขึ้นป้ายนะตอนนี้นะครับ
ค่ะ
น้องนำเสื้อแจ็คเก็ตใช่ไหมครับมาประมูล
ได้
แล้วที่สำคัญเนี่ยบางคนบอกว่าไหนยากตัวไหนอยากได้นะครับ ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าการประมูลของน้องเนี่ยผ่านทางอินเทอร์เน็ตไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เออเพราะว่าน้องแบบ
ที่เราได้ลงประมูลโซเชียลไป
อย่างที่บอกไงครับ น้องเขาไม่ได้ฮอตที่เมืองไทยอย่างเดียวนะครับฮิตติดลมบนไปเลยสำหรับเมืองนอกด้วยนะครับ
นี่เขามีฉายาสาวน้อยร้อยล้านวิว
ว้าว
นี่ ใน YouTube นะคะ น้องก็เริ่มมาจากร้องเพลงผ่าน YouTube อย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห อยากยิ้มให้พี่
อ่ะคุณ
โอ้โห
คุณครับคุณครับ
ใจละลาย
คุณครับเขาบอกว่าพิธีกรสองคนพูดมากจังเลยอยากฟังเสียงน้องบ้างเอออ่ะแนะนำตัวกับแฟนคลับหน่อยครับ
ค่ะ อ่า
สวัสดีค่ะพลอยชมพูค่ะ
อ่า วันนี้ครับนอกจากเสื้อที่มีการประมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยน้องพลอยชมพูมีอะไรมาฝากแฟนคลับบ้างวันนี้
ก็วันนี้ก็มีรูปพร้อมลายเซ็นมาฝากค่ะ แต่ว่า
ว้าว
ยังไม่ได้เซ็นนะคะ คือจะเซ็นสดๆบนเวทีเลยค่ะ
เซ็นสดสดเซ็นสดสดนะครับเซ็นสดสดเลยอันนี้คือให้หรือว่านำมาประมูลหรือว่าแจกยังไงดีครับ
อ่านำมาประมูลค่ะ
อ๋อนำมาประมูลด้วยใครอยากได้เดี๋ยวเตรียมตัวเลยกี่ใบนะครับ
ห้าใบค่ะ ห้าใบค่ะ
ห้าใบไม่เป็นการเสียเวลาเลยครับขอรูปขึ้นมาเลยนะฮะครูเบสครับ ห้าใบ รูปที่หนึ่ง นะครับคือแบบ <laughs> ตอนนี้พิธีกรกระหายเงินมากอยากอยากทำบุญรูปนี้
ค่ะ
ให้น้องเซ็นกันสดๆอ่า
น้องเซ็นกันสดๆ บนเวทีแล้วนะคะตอนนี้
อ้าวโชว์ด้วยเดี๋ยวโชว์ด้วยอยากได้ไหมครับอยากได้ไหมฮะ
อ่ะอยากได้
อ้า อ้าวอยากได้รูปนี้ราคาที่เราจะทำบุญร่วมกันแบบทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะ
อ่ะ ชาติหน้าอาจจะได้เกิด
เอ่อเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
น้องจะมีตั้งราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ตั้งราคาที่เท่าไหร่ดีครับ
สองร้อยแล้วกันนะคะ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทสองร้อยบาทเท่านั้นเองอ้าวขออนุญาตสวมวิญญาณก่อนนะครับเป็นพิธีกรประมูล
เริ่มที่ใบแรกเลยค่ะพี่โย
ใบแรกนะครับรูปน้องพลอยชมพูเริ่มที่สองร้อยบาทใครอยากทำบุญร่วมกับน้องท่านแรกยกมือได้เลยครับ ยกมือเท่าไหร่ครับ
น้องเสื้อฟ้าเท่าไหร่
สามร้อยสามร้อยแล้วมีต่อไหมครับมีต่อไหมฮะสามร้อยครับสามร้อยตอนนี้สามร้อยตอนนี้มีต่อไหมครับเท่าไหร่ครับ
สามร้อยบาท สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยสี่ร้อยบาทมีต่ออีกไหมครับห้าร้อยโอ้โห
ห้าร้อยไม่ยอมนะคะ
สุดยอดเลย
ไม่ยอมจริงๆค่ะ
ด้านหน้ายังไงครับยังไงยังไงหกร้อยบาทหกร้อยบาทเจ็ดเจ็ดร้อยว้าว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 เอ้ามีต่อไหมครับทางด้านนู้นยังไงยังไงยังไงครับต่อเลยไหมฮะเจ็ดร้อยบาทแล้วตอนนี้ถือได้ว่าทำบุญร่วมกับน้องนะครับเจ็ดร้อยบาทครั้งที่หนึ่ง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เจ็ดร้อยบาทครั้งที่สอง เท่าไหร่ครับแปดร้อย
แปดร้อยบาท โอ้โห
ว้าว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 แปดร้อยบาทแล้วครับตอนนี้แปดร้อยบาทยังไงดี หนึ่งพันโอ้โห
หนึ่งพันบาท โอ้โห
หนึ่งพันหนึ่งพันแล้ว
สู้จริงๆสำหรับใบแรก
ยังไง ยังไงครับยังไงหนึ่งพันแล้วมีใครเพิ่มเติมอีกไหมครับหนึ่งพันครั้งที่หนึ่งหนึ่งพันครั้งที่หนึ่งครับยังไงดีอ้าว หนึ่งพันสองร้อยบาทว้าวนี่เขาถึงบอกว่ารักกันจริงเดี๋ยวให้น้องให้น้อง memory ไว้เลย
โอ้โห รูปภาพพร้อมลายเซ็น
memory ไว้เลยนะแฟนคลับเบอร์หนึ่งนะฮะหนึ่งพันสองร้อยบาทพันห้าโอ้โห พันห้าแล้วครับพันห้าแล้ว
น้องเริ่มกัดฟันแล้วค่ะตอนนี้
ยังไงดีครับยังไงดีหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วเออ สองพันว้าว
สองพันบาท เริ่มต้นที่สองร้อยนะคะ
อ้าวสองพันแล้วครับสองพันแล้วสองพันยังไงสองพันแล้วครับมีเพิ่มเป็น สองพันหนึ่งร้อยบาท สองพันหนึ่งร้อย บาทครั้งที่หนึ่งครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทครั้งที่หนึ่งแล้วนะ สองพันหนึ่งร้อย บาทครั้งที่สองมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับด้านหลังยังไงใช่หรือเปล่ายกมือหรือเปล่า สองพันหนึ่งร้อย บาทครั้งที่สองถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มี สองพันหนึ่งร้อย บาท ครั้งที่สามครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะครับบุ๊คครับติดตามผลงานน้องมานานยังนานแล้วครับก็หนูอย่าถอยหลังสิลูกเดิน
แนะนำตัวนิดนึงดีกว่าค่ะ อยากพูดอะไรกับน้องพลอยชมพูหน่อยไหมคะ
เออ เออโอกาสเดียวแล้วนะอยากพูดด้วยไหม แค่ยืนใกล้ๆก็คือตื่นเต้นแล้วใช่ไหม ปลิวครับ ปลิว
โอ้
เอออ่ะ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 
ย โอ้โหภูมิใจแทน
ให้ให้โอกาสให้โอกาสเดี๋ยวให้ยืนใกล้ๆให้ยืนใกล้ๆอ่านะครับ
โอ้โห ตอนนี้น้องพลอยเขียนยาวมากเลยนะคะสำหรับผู้โชคดีคนแรก ได้ร่วมทำบุญกับน้องพลอยนะคะ
นี่ไงนี่ไง ท่านแรกเลยครับประเดิมเลยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันไปแล้วนะฮะ น่าได้นะเออ อันนี้นะครับทำบุญกันไว้นะฮะอย่างที่บอกว่า เหลือกี่ใบครับสี่ใบ สี่ใบ
สี่ใบ
ได้ครับเออเอาด้านหลังยังไงครับคุณพี่คุณพี่เอาไหมฮะ
ร้อยโอ้ ย สู้ไหมคะ
เจ็ดร้อยแล้วเอาเอาคิดก่อนคิดก่อนเอา
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
ยังไงครับเจ็ดร้อยแล้วตอนนี้ แปดร้อยบาทครับว้าวแปดร้อยบาทแล้วสาวน้อยเอาไหมลูก
แปดร้อยบาท
ค่าขนมค่าขนมบอกแม่เลยเอาค่าขนมมานะครับ
รูปภาพพร้อมลายเซ็นนะคะได้เซลฟี่คู่ด้วย
ยังไง ยังไงครับแปดร้อยบาทแปดร้อยใช่ไหม
ค่ะ
แปดร้อยห้าสิบบาทเออทุ่มทุ่มสุดสุดตัวแล้วค่าขนมมา
แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ เกทับกันสุดฤทธิ์ตอนนี้
อ้าว แปดร้อยห้าสิบบาทครับแปดร้อยห้าสิบบาทครั้งที่หนึ่งยังไงครับมีอีกไหมฮะใครมียกมือเลยครับ
รูปภาพพร้อมลายเซ็นกับน้องพลอยชมพูนะคะเก้าร้อยบาทค่ะ
เก้าร้อยบาทครับตอนนี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทแล้วนะฮะ
ยังมีอีกไหมคะท่านไหน ตอนนี้ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะร่วมทำบุญคู่กับน้องพลอยชมพูนะคะ
มีไหมครับมีไหมครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทโอ้
โอ้โห
เอาแล้วค่าขนมสองอาทิตย์แล้วลูก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครั้งที่หนึ่งฮะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
อ่า
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบครับต่อไหมฮะด้านหลังหนึ่งพันสามร้อยห้าพันห้าโอ้โห
หนึ่งพันห้าร้อยบาท โอ้โห
โอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี่ไม่ใช่แค่คุณลูกแล้วครับคุณแม่เลยฮะ
คุณแม่แล้วค่ะตอนนี้
หนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วครับไปต่อไหมฮะ
เท่าไหร่คะ
สิบได้หนึ่งพัน
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเออหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งพันหกร้อยบาท
หนึ่งพันหกร้อย เอาละครับตอนนี้หนึ่งพันหกร้อยบาทแล้วหนึ่งพันหกร้อยบาทครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งพันเจ็ดร้อยค่ะไม่ยอมจริงๆนะคะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ถ้าไม่มีนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทครั้งที่สามเป็นสาวน้อยเสื้อดำครับ
เชิญขึ้นมาด้านบนเวทีได้เลยค่ะ ร่วมถ่ายรูปคู่กับน้องพลอยชมพูนะคะ
อ่ะ มาเลยครับมาเลยครับ ดีกว่านะครับอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแฟนคลับของน้องพลอยด้วยนะครับอ่ะถ่ายรูปได้เลยครับ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
แฟนพันธุ์แท้เลยนะจริงๆบอกเลย นะครับจริงๆแล้วอยากบอกนะว่าตัวเองก็
ค่ะ
โหลดเพลงที่น้อง cover เนี่ยฟังในรถเหมือนกันนะครับ
อ่า
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
แปดร้อยสู้ไหมคะ
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยเอาไหม ยังไงยังไงครับมีใครเพิ่มอีกไหมฮะตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทสำหรับรูปนี้อย่างที่บอกว่ามี แปดร้อยบาทครั้งที่หนึ่ง มีไหมครับ แปดร้อยบาท นับสอง แปดร้อยบาทนับนับอะไร นับสามได้เลยฮะมาเลยลูก
ขอก่อนเออ
ขอกอดโอ้ ว้าวว้าวว้าว ขาใหญ่เลย อยากกอดบ้างที่นำทีมโดยครูเบสนะครับเออแฟนคลับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะน้องพลอยชมพูกลับก็อย่าเพิ่งไปเพราะว่าเดี๋ยววันนี้
น้องกันกันค่ะ แล้วก็ซี
เออ
ดี The Star
มีกันกันครับหนุ่มหล่อนะฮะพระเอกภาพยนตร์ของเราแล้วก็มีซีดีนะครับมีซีดีไม่พอยังจะมี บ้าน เอ เอฟ มาด้วยประมาณสองท่านนะครับต่างอย่างที่บอกอตอนนี้รูปที่สี่อยู่ที่ห้าร้อยครับห้าร้อยบาท
ค่ะ
เมื่อกี้นี้เห็นสู้เป็นพันเลยอันนี้ห้าร้อยบาทเอาไหมครับ หกร้อยเอาหกร้อยพ่อหนุ่มเอาไหมลูกเมื่อกี้บอกเจ็ดร้อยยังได้อยู่นะเออ
หกร้อยบาท เจ็ดร้อยค่ะ
เอาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทมีใครอีกไหมฮะมีใครอีกไหมเจ็ดร้อยบาทนับครั้งที่หนึ่ง เจ็ดร้อยบาทครั้งที่สอง และ เจ็ดร้อยบาทแหมเตรียมตัวเลยเมื่อกี้ขอกอดใช่ไหมอันนี้อันนี้ อันนี้เอาแค่ถ่ายรูปพอเนาะ
อ่าเออเออ
เออ อ้าวเจ็ดร้อยบาทนับสามสิบนั้นเป็นของคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
เอาแล้วอีกหนึ่ง
ออกแบบใกล้ๆ
วันเดียวก็ยังดีนะ เอาไหมบอกอะไรไหมอยากจะพูดอะไรกับพี่ไหม
อ่ะเขินเขินเขิน
เออ
นี่ถ้าเกิดอ่านไปตามดูในคอมเมนต์นี่อาจจะเป็น top comment มาหลายคลิปมากแล้วก็ได้นะคะ
เอ อ อ่ะไปแล้วครับรูปที่สี่นะผ่านไปต่อไปรูปสุดท้าย เออเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นะครับ อ่ะแฟนคลับพลอยชมพูยังอยู่ นะครับนะ finale ละสุดท้ายเลยรูปนี้นะครับรูปนี้สุดท้ายเลยสุดท้ายเลยนะครับสำหรับรูปนี้
จะเริ่ม
รูปใบที่ห้า
เราจะเริ่มราคาที่เท่าไหร่ดีคะ
อ่าเริ่มราคาเท่าไหร่ครับ
หกร้อยบาทค่ะ
หกร้อยบาท
กับรูปใบสุดท้าย finale นี้ เจ็ดร้อยบาทขยับอีกนิดนึงไหมครับเจ็ดห้าไหม เจ็ดห้าไหมมีใครเจ็ดห้าไหมครับ เท่าไหร่ฮะ แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาท
เออเอาแปดร้อยบาทแล้วครับพี่สาวเสื้อดำแปดห้าไหมแปดห้าไหมเอาหน่อยไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่ เก้าร้อยโอ้โห
เก้าร้อย โอ้โห
เก้าร้อยนับเก้าร้อยนับสองไม่มีปิดที่คนนั้นเลยนะเสื้อฟ้าเอาไหมครับ เก้ายี่ก็ได้อ่ะเก้ายี่ อ้าวเก้าร้อยยี่สิบ
เก้าร้อยยี่สิบค่ะ
เก้าร้อยยี่สิบเอาไหมครับมีใครอีกไหมเก้าร้อยยี่สิบนับสอง เก้าร้อยยี่สิบนับสามคุณขึ้นมารับได้เลยครับ
เย้
อ่ามาเลยครับมาเลยครับเราอยากให้สนุกสนานเนาะมีกิจกรรมร่วมกันค่อยๆขยับขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยนะฮะอ้าวชื่ออะไรครับ
ชื่อหยงค่ะ
ชื่อโยงติดตามน้องมานานยังฮะ
นานแล้วค่ะ
แล้วแล้วเดี๋ยวตามเข้าไป save ในเพจเนาะเออเออ <coughs> ร้องเพลงน้องได้ไหมครับ เอออย่าร้องเลยอย่าร้องเลยงั้นรบกวนครับช่างภาพท่านไหนนะฮะที่อยากจะได้ภาพน้องพลอยชมพูนะ แฟนคลับขึ้นมาได้เลยนะฮะอนุญาตนะครับ ให้แฟนคลับเข้ามาใกล้ชิดนิดหนึ่งเข้ามาได้เลยนะฮะ เหยียบเข้ามาได้เลยแล้วก็เดี๋ยว ช่างภาพท่านไหนที่อยากจะเอาไปลงเพจให้กับน้องก็ขึ้นมาถ่ายทางด้านนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นมาถ่ายข้างบนได้เลยนะฮะ อ้าวพลอยครับเดี๋ยวเราหันหลังถ่ายรูปกับแฟนคลับนิดหนึ่งนะครับครูบิ๊กด้วยก็ได้ครับเชิญนะครับกันการร่วมเฟรมด้วยไหมครับกันการร่วมเฟรมด้วยขึ้นมาได้เลยนะฮะ ขึ้นมาร่วมเฟรมด้วยได้เลยนะครับช่างภาพเพจน้องขึ้นมาถ่ายไหมครับขึ้นมาถ่ายด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราจะไปที่ศิลปินคนอื่นแล้วนะครับ